คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันศุกร์ที่ 19 มกราคมนะครับ พ.ศ. 2567 กับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด 0 กับเน้น 1 1 กับ 3 นะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับ 1 ก็จะมี 01 นะครับ 21 71 แล้วก็ 91 เจาะ 4 คู่นะครับ สำหรับ 3 ก็จะมี 03 นะครับ 31 37 แล้วก็ 39 สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์ 3 ตัวเด่นก็จะมี 113 นะครับ 911 773 439 071 นะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะมี 00 11 33 77 นะครับ เจาะ 4 คู่นะครับสำหรับสายเบิ้ล สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมิน ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ